โอ้หมอกควัน หมอกควันไอฝนโดนความร้อนของพื้นดินนะคะ ที่ภูเขา มองไม่เห็นภูเขาเลย นะคะ นิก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  เจ้านิกมาแล้ว นิกไม่ย่านฝนบ่เปียกมันยอดเลยนิกอะทางนี้ไปบ้านลุงพล เจ้านิกนะครับ สุนัขของลุงพลนะมาจากบ้านวิ่งวิ่งตามรถคันเมื่อกี้มาหรือเปล่า นิกชอบวิ่งตามรถ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเจ้านิกมาแล้ว
ยายแล้วนะ
มาหายายเหรอ
วิ่งแข่งฝนมาเลย อยากรู้หิมะตกเป็นยังไง
นิกหนาวป่ะนิก
คงจะเย็นน่าดูค่ะครับผม
ฝนแรกของกกอก
โอ้
ถ้าใครมาอยู่กกอกในระยะ
ขนาดฝนตกเลยยังเย็นขนาดนี้
6-7 เดือนนี้เพิ่งเห็นเหรอพี่ต่อ หลายเดือนผ่านมานี่เหรอ หลายเดือนผ่านมาฝนเพิ่งตกบ่
นี่
มัน
เดือนผ่านมา
กี้
หน้าหนาวมานั่นแหละ
นิกกี้ไม่หนาวเลยนิกกี้เอ้ย
นิกมันแล่นน้ำรถมาเบิ่งหัน
โมที่เดินไปนั้น
ไม่หนาว
ก็ครับมือฉันเอา
ไม่หนาว
นักคนละเหลือเลย
พูดอย่างนี้สิไปต่อที่ตาเพิ่น ตาเพิ่นยังเงินลุกแบบจะไปต่ออยู่
จะไปเอาอันกะเพราอันบ้านคนไหนอีบอ
โอ้พรุ่งนี้ไป
พวกเจ้าท่านก็เอาเขาถึงกันนี่อันนั้นก็โดด มาโขงท่านก็
มีบักเห็บอยู่หูบ่นั่น ป้าแตนว่ามีเวลาเบิ่งให้ละติยาก บ่มี ตามลูกจิมมาบ่ลูกจิม
สวัสดีค่ะ
ยายอยากจะไปวัด
ครับ
ระวังเด้อพี่แบงค์
นี่มาเป็นไหนดอก
บ่เป็นหยังนั่นเด้อ
ป้าเราไม่หักหรอก
แม่ไม่ได้ไป
ฮะพี่แบงค์ไปคนเดียวเหรอ อ๋อ
เขาขอไปนะเด้อ
ไปแล้วพี่แบงค์ไปจังหันแล้ว ฝนตกไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยเนาะยาย
ก็เรื่องแต่เฮ้ย
นิกว่าไปสินิก
แล้วเปิดขาพักฟ้องทำนางหลอกนางรำค่ะ หลายคนหัวโต
บ่เห็นดินเลยเด้ภูเขาอ่ะหมอก
แล้วอายยิงหุ่นอาย
ไอขึ้นน่ะ
ตกแต่เมื่อคืนนะครับคุณไอ บอกว่าฝนตกแต่
ยกคือชื่อคือกลางแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ตกแต่ประมาณตี 3ตี 4
ไปแล้วก็ตื่นขึ้นกันก็ตาดตาดตาดลงก็ ยายต้องใส่ข้าวก่อนไข่ก็รับ
ไฟดับเนาะยายเห็นหุ่งอยู่บ่
เอา
ดึงเขา
สายบางนึง
อ๋อ
ไปเขาก็จะอ้าวมึงเอาห้องมาคุณพ่อ วัดนี้ก็ไป ไปเข้าไป
เดี๋ยว บอกว่า สงสารจัง
นิกมาอยู่มาหาคุณยาย
ไปลงไป
ให้ทุกคน
<laughs>
ต่อครับวิตามินกินนะครับ ตลาดน้อยแล้วสู้ๆ
ไปแล้ว
ผมหวังว่าอย่างนั้นนะ
มาหนูเซ็ตให้ยาย ตีนเจ้านิกมันดำ
สมุทรปราการครื้นค่ะนะครับ
มาพี่
ดีค่ะ
เผ็ดหล่นเข้าไป นี่
ที่ดิน
เพราะมันก็กับกินขยะมันย่อมแรงมันอย่างมันก็ ลุกปุ๊บเอาเลยที่ของมันอย่าง โดนไม่ผัดปัญหา
อย่าดื้อเด้อนิกเด้ออย่าหาวแลนน้ำรถเด้อ ฝนตก รถก็มึนใส่เด้
มันก็เลยย้ายยกเข้าไป
อย่าลืมนะครับ
ติ๊กตึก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 
อย่าลืมชามารีพีชนะครับรักลุงพล
นุกนิกนุกนิกนุกนิก
ลุงพลป้าแตนสนับสนุนชามารีพีชแล้วก็ DTZ เลยนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นอีก ไปโอ้ยที่กว้างๆไม่ไปรอดเอาไปบ้านเราแล้วนิกเอ้ยนิกออกมา นิกออกมา <laughs> นิกจะไปไหน นิกมาบ้านเราแล้ว <laughs> นิกมาหาสาวเหรอ นิกจะมาเยี่ยวใส่นี่เหรอไม่เอานะ มาเยี่ยวใส่ตะกร้าผ้ายายนะไม่เอานะ ไม่มีอะไรนิกไม่มีอะไรไปไปไป เอาดมใหญ่เลยค่ะนี่ เอาดมใหญ่เลยนิกเอ้ย โซฟาห้าง เอาจมูกเข้าไปในรูโซฟาห้างเอากัดอีก กัดอีกนิกกัดอีก เอานิกอย่ากิน อันตราย นิกอย่ากินนิกอย่ากินนิก นิก รถของเล่น ไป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 ออกไปออกไปออกไปเร็วออกไป บางวันก็มาปลุกถึงที่นอนเลยล่ะค่ะ นิกนี่ ไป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  นิกไม่เอานิกไม่เอานิกไม่เอากาแฟกาแฟ ไม่มีอะไรกินครับคุณนิกครับ ยายยังไม่มีกับข้าวครับคุณนิก <laughs> นิกบอกอึดของกิน ถ้วยกาแฟยายนิกกินบ่ได้ดอกถ้วยกาแฟยายอันนี้ ยายกินหมดแล้วไม่มีอะไรกินแล้วนิกเอ้ย นิกมาหาของกิน พี่จิม นิกหิวข้าวได้พี่ต่อเจ้าก็ให้มันกินแนะจักหน่อยนะ
เงียบมากิน
เขากินล่ะ ยังไม่อิ่ม เอาให้มัน
ไอ้นิกมันหิวข้าวยาย
อืมก็ยำมันเถอะ
หิวกระยามัน <laughs> หิวกระยายมันบอก ยายเรียกไอ้นิกหรือบักนิก
บางที
เรียก ฟังชัดๆคุณยายเรียกคุณนิกว่าอะไรคุณยายเรียกมันเดี๋ยวนี้
ว่าบักนิก
บักนิก
บักจุกนิก
บักนิก
ทำหน้าอ้อนอยากกินข้าว
เอาเขากินยาโต
ต่อให้พี่ต่อให้มันกินหน่อยโอ้ยต่อนี่ไอ้เจ้านิกมันกินหน่อย <laughs> ดูมันทำหน้าอ้อนเลย พี่จิมยังซื้ออาหารให้มันกินเลย FC ท่านไหน FC ท่านไหน <laughs> อยากให้อาหารคุณนิกเลยอาหารเจ้านิก <laughs> โอ้ยพี่ต่อทำให้มันดีๆ
อันนี้
ทำดีๆให้มันกินดีๆพี่ต่อมาหนูจะเอาให้เอง <laughs> นั่นมันกินไม่ได้จะทำอย่างนั้นโอ้ยเจ้าดียายทำให้นะ
ไอ้นิกอ่ะ
ขากล้องมาก็อย่าล้ม
นิกนิกกินดีๆนิกชนขากล้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูเจ้านิกนิกอยู่นิกดูนิกดูนิก นิกสนนิกสนนิก ดูพี่ต่อกับเจ้านิกจะพี่ต่อกินข้าวกับแจ่วบองกับหมู กับหมกปลาแต่ว่าปลาน่ะนิกกินไม่ได้มันเผ็ดเพราะมันเป็นหมก แบ่งหมูให้นิดนึง แบ่งหมูปิ้งให้นิดนึง หิวใหญ่เลยซนใหญ่เลยคราวนี้เอาซนซนซน นั่นไม่ไปละเฝ้าแล้ว พี่ต่อจะแกล้งเขานะ
ไปหาพ่อจิมไป
<laughs> ไปหาพ่อจิม
นิกกี้ไปลูก
<laughs> ลิกกี้ไปกินข้าวกับพ่อจิมแล้วพ่อจิมมีอาหารลุงต่อไม่มีอาหาร
โอ้โหโอ้โหมันเลยคืออาหาร
<laughs> ลุงต่อบ่มีอาหารลุงจิมมีอาหาร <laughs> ลุงจิมมี FC ลุงจิมมี FC ซื้ออาหารให้ได้นี่นิกกี้ ลุงต่อบ่มี FC ซื้ออาหารให้ <laughs> ซนใหญ่เลย มาเล่นกับยายค่ะวันนี้นิกกี้มาเที่ยวบ้านยายฝนตก <laughs> เจนิกยอมกินปลาแล้วค่ะ หลังจากที่หมูปิ้งพี่ต่อหมดนะคะ อ่านคอมเมนต์นิดนึงนะคะ มองไม่ค่อยเห็นหรอกอ่านคอมเมนต์นิดนึง ดูเจ้านิกกินหัวปลาก่อน แบ่งกันกินกับลุงต่อเอ็ดเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วนิกซน
มัน
<laughs> ดูชมนิกไปก่อนนะคะนิกกำลังซนโอ้ไปแล้วไปแล้วไปโน่นแล้วค่ะไปแล้วกลับบ้านแล้วโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเลย <laughs>